พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดม เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ยังคงจำภาพเส้นเกศาของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ดอกไม้แห้งบูชาพระ และทุกส่วนประกอบในขั้นตอนการทำพระของขวัญรุ่นแรกของวัดปากน้ำภาษีเจริญได้เป็นอย่างดี เพราะอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกาย ทำให้เรื่องราวที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ให้เป็นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์
เป็นอานุภาพแห่งพระของขวัญ หลวงพ่อพระปันน้ำท่านเคยสั่งไว้ว่า องค์เดียวก็พอแล้ว <coughs> มีองค์เดียวก็พอแล้ว พอมีหนึ่งองค์ก็ได้ก็มีสมบัติพันล้าน ท่านว่าอย่างนั้น เรื่องพระนี่ท่านถือว่า ให้ไปรับเฉพาะตัว คนละหนึ่งองค์จะรับไปเผื่อกันก็ไม่ได้ ถึงหายไป ท่านก็บอกว่าให้ไปอธิษฐานเอา อธิษฐานเอาตั้งอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็กลับมาเองท่านว่าอย่างนี้ มีโยมคนหนึ่งเขาไปหาหลวงพ่อไปขอรับ ขอรับพระ ของขวัญ หลวงพ่อก็ถามว่าอ้าวท่านจำได้นะว่าเคยให้ไปแล้ว ท่านก็เออให้ไปแล้วไงมันหายครับหลวงพ่อ ผมอยากได้อีกสักองค์หลวงพ่อก็บอกไม่ได้หรอก ต้องไปอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็กลับมาเอง ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเลยเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวท่านก็กลับมาเอง ทีนี้ให้เฉพาะองค์เดียวองค์เดียว ใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็องค์เดียว สามสิบบาทก็ได้องค์เดียวร้อยบาทก็ได้องค์เดียว พันบาทก็ได้องค์เดียว ถ้าหายแล้วก็ไปอธิษฐานเอา เราจะมารับไปฝากกันก็ไม่ได้ด้วย อย่างเราจะมารับสักสามองค์ห้าองค์ไปฝากเพื่อนเขาฝากมารับไม่ได้ให้เขามารับเอง นี่คือหลวงพ่อพูดอย่างนี้ พระของท่านจึงเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทำเป็นธุรกิจการค้า แต่ทำเพื่อเป็นของขวัญ ให้กำลังใจแก่ผู้มีศรัทธา แต่ถ้าผู้ใดคิดไม่ดี ถ้าเอาพระทำไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมามันก็เกิดอันตราย อย่างเช่นบางเรื่อง ก็มีรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยก็มีสามเณรพวกเดียวกันนี่แหละ คือพอรู้ว่าพระหลวงพ่อมีราคา ก็เอาไปจำหน่าย ไปขาย ก็ได้เงินมาก็ไปซื้อบ้าน ซื้อบ้านปลูกบ้านอยู่ อยู่ๆมาก็เกิดอันตรายเกิดไฟไหม้ ครอบครัวแต่งงานแล้วก็แตกแยก สามีไปทางภรรยาไปทาง จนถึงวันนี้ต้องแตกแยกกัน นั่นแต่เราคิดให้ดีก็ อาจจะเป็นเพราะอานุภาพ แห่งพระของขวัญ ที่เราผิด เราทำผิดเราคิดไม่ซื่อ เราทำทุจริต ทุจริตอันนั้นก็ตามมาให้ผล ในชาตินี่แหละมันต้องรอชาติหน้า แต่ว่าตอนนี้เขาก็สำนึกได้คิดได้ เขาก็กลับเนื้อกลับตัวได้แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ตั้งใจเป็นคนดีแล้วล่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวนี้บ้านช่องก็ไม่มีแล้วแต่เขาก็ไม่คิดจะทำอะไรต่อไปคือเขาปลงตกอ่ะ ปลงตกถึงกรรมที่ทำไว้
เหตุการณ์อัศจรรย์ในครั้งนั้น คือเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่จะบอกเล่าสืบต่อไปยังคนรุ่นหลังให้รับรู้ถึงอานุภาพแห่งบารมีธรรมอันสูงส่งของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ว่าท่าน คือแหล่งเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาอย่างแท้จริง
ด้วยมหากรุณา ของท่าน